คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าจู่ๆก็ดังซะอย่างนั้น
อือฮึ
สำหรับไฮโซและนักกีฬาฟันดาบทีมชาติอย่างพอร์ช
อ๋อ
สรรเสริญดังขึ้นมาเลยนะคะ
ดังเปรี้ยงเลยล่ะ
คือด้วยความหล่อของเขาด้วยและด้วยการออกมาหยอกผ่านทาง
ค่ะ
Twitter ส่วนตัวของเขานะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยเลิกกันจริงๆตัวเขาเองจะขอสมัครเป็นคนดูแลสาวญาญ่าคนต่อไป
อืม อา อุ๊ย ตาย
ล่าสุดเขาออกมาเคลียร์ให้แฟนคลับคู่จิ้น NY ณเดชน์ญาญ่าได้เข้าใจแล้วนะคะสำหรับไฮโซหนุ่มพอร์ช
ค่ะ
สรรเสริญหลังจากที่แต่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาทวิตหยอกบอกว่าอยากจะดูแลฝ่ายหญิงต่อจากหนุ่มณเดชน์จนเจือดราม่าเรื่องของมือที่สามเข้ามาถล่มทลายเลยนะคะโดยหนุ่มพอร์ชออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเพียงแค่โพสต์เล่นๆ
อ ม ค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาทำให้ญาญ่าเสื่อมเสียแล้วก็ไม่ได้คิดเกาะกระแสรวมถึงขอโทษที่ออกมาชี้แจงช้าเกินไปนิดนึงค่ะ
สวัสดีพี่สื่อมวลชนทุกคนนะครับ ก็ผมผมเป็นมือใหม่นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ กรุณาผมด้วยนะครับ ก็เกิดมาจากการโพสต์ Twitter ขำๆของผมเนี่ยแหละครับ แบบไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเกิดประเด็นโยงขึ้นมาเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ผมเข้าใจเขานะ เพราะว่า เขาเองก็เป็นเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็ คือแล้วตัวผมเองอะเหตุทุกอย่างอะมันเกิดที่ตัวผม เพราะผมเนี่ยโพสต์ Twitter แบบไม่คิดถูกไหมครับ ก็โทษอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ คือถ้าเกิดเขาจะรำคาญผมก็ ก็สมควรนะครับ ถ้าผมอยากดังอ่ะ ผมว่านะ ผมไปเต้นแรงเต้นกา ไปทำอะไรได้แป๊บเดียวผมก็ดังแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะมาเกาะกระแสเพื่ออะไร พี่ครับ ผมผมเป็นนักกีฬาครับ ผมเป็นนักกีฬาทีมชาติ นักกีฬาใช้ความสามารถครับ ยังไม่มีโอกาสได้ ได้ขอโทษต่อหน้าเลยครับพี่ญาญ่าครับ อย่างแรกก็คืออย่าอย่ารำคาญผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นแค่คนคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็เราไม่ได้คิดไม่ได้มีเจตนาอะไรร้ายแรงเลย ก็บอกถึงแฟนคลับของคุณณเดชน์ญาญ่าทุกคนด้วย
เออเขาก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนานะที่โพสต์ไปเนี่ยก็แบบอารมณ์หยอกๆเฉยๆอ่ะ
อืม คืออารมณ์คนอาจจะแอบปลื้ม อะไรประมาณนี้ไง
ใช
แล้วคือบังเอิญว่าตัวเองเนี่ยก็มีคนรู้จักเยอะก็เลยถูกโยง่มา
่ ใช
แล้วที่น้องเขาบอกว่าที่ออกมาชี้แจงช้า เพราะตอนแรกคิดว่าเรื่องจะเงียบ
ถูกต้องคือจริงๆแล้วหนุ่มพอร์ชเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดังในวงการกีฬาเหมือนกันนะคะเพราะว่านักกีฬาหล่อเขาก็ต้องบอกต่อๆกันไปว่าเออคนนี้หน้าตาดงหน้าตาดีแล้วยิ่งออกตัวว่าปลื้มญาญ่าขนาดนี้แล้ว
อืม ใช่ค่ะถูก เออ อืม
ประกอบกับก่อนหน้านี้ณเดชน์กับญาญ่าเขามีข่าวออกมาว่าระหองระแหงกันแล้วตัวหนุ่มพอร์ชเองก็ออกมาทวีตแบบนี้หลายๆคนก็จับโยงเป็นเรื่องเป็นราวกันไปเอาเป็นว่าตอนนี้เคลียร์จบนะ
ก็มีข่าวไง ใช่ เออ อะ เคลียร์ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ